ดิฟดิฟ
โอ้โห55
มินิดีฟกับไบรท์
บีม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 กูดริฟกูดริฟ
ไบรท์ ฮะ ไหนวะ
เอาชนประตู
ไหน
บูมบูม
อะไร
ฮะ
บูมมึงลองมาดูของกู
มานะเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
ไปดิไป ไปสิรถของฉันอะ
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ไหนวะรถเบส
เอ็ด
เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ติดกันวะ
ตึ๊ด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 
เอ็ด
เออคำถามควรจะไปยังไง
ตึ๊ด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 
เอ็ดเอ็ด
เดี๋ยว
เอ็ด
กูลองไปเลยดิเดี๋ยวกูไปช่วยยิงให้
ไปฟุก
มันไม่ใหญ่
โอ้ยหูฟังติด
ถ้ากูขับรถของกูมันจะรอดปะ
ไม่รอด
ไม่รู้มึงรู้ไหมทำไมมันไม่รอด
กูรู้แล้วว่าข้างหน้าทำไมไม่รอด
ทำไมทุกคนถึงตามกูไม่ทันสักทีวะ
เพราะกูมันจะเล่นไง
หันไปมองข้างๆแล้วจะรู้
มึงเหลี่ยมเหรอไอ้ฟุก
กูไม่ได้เลี้ยง
ไอ้ฟุกไม่เหลี่ยมกู
เอ้ยเจไอ้กูดีเจ
ไม่กูบ้าบีมสแกรี่อีเลเว่นทันเนล
มึงกำลังเข้าสแกรี่11 ทางเข้าอุโมงค์นะ ระวังนะ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ยิงกูแบบโง่อะ
ไอ้กูยิงรถตัวเองให้ระเบิดไม่ได้วะ
เบส
ดิฟเป็นแบบตกราง
กูอยากลองอะไรวะทำทดลองวิทยาศาสตร์อะ
มึงจะทดลองที่ไหน
เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่เคยมีเรื่องปัญญาอ่อนอย่างนี้เอ้ย
กูสตาร์ทไม่ติดแบบ ต้น
โอ้ยต้นแล้วเป็นไรอ่ะ
รถเป็นไรอะต้น
เลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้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 ยโยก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโยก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  โอ้โอ้ยโยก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  โอ้มา
I wonder if you know
ล่วงเลย เอ้า ไอ้มึงยิงอะกู ยิงทำไม รถโยก
เนี่ยทุกคนดูสนุกกันมากเลย
ไอ้จริงไม่ได้มีแค่กูคนเดียวที่ขำเว้ย
กูก็จะแบบไปกันเถอะก่อนที่สายลมจะโรยละ
มึงลืมสตาร์ทรถอะรถไม่ติดอะ
สายลมจงล่ำให้
เอา สตาร์ทไม่ติดรถเป็นไรอะ
กูลืมใช้ไดเกียว กูลืมใช้ไดเกียว
เออ
กูกลายเป็นแชงคูดแล้วอะ
เอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่อะ
ฉันแขนฉันอะเอาไปเดินพันกับยุคสมัยแล้ว
แช่ แช่แขนของนาย
บีม แต่คุณได้
อ๋อ
แขนกู
เป็นเลโก้
โดนโดนมินิเบสกินไปแล้ว
เบสต้องเสียสละชีวิตแล้วมึงอะ
เบด เบดเบด
เฮ้ยสวย
เออ
เบนไม่บอกเอาเข้ามาเฮ้ย
เอ้า ตัวอะไรระเบิดวะด้านหน้ากู ตัวอะไรระเบิดด้านหน้ากูอะ
นี่เกมนี้บันเทิงใช่ไหมเล่นได้เป็นชั่วโมงเลย เฮ้ย
มึงระวัง
เมื่อกี้
เอ้ยมึงระวังแชงคูดด้วยถ้าแชงคูดไม่ถึงอะมึงตายเลยมึงแบบโดนดาบแบบปักแบบล้านดาบเลย
ใช้คนระเบิด
แช่ ไอ้หมูแช่
แล้วใครมันยิงกูอะไอ้เจ๊มันยิงกูขอร้อง
นี่ใครวะ
ไอ้บีมไอ้เหี้ยหัวขาด
อ้า
มันเป็นกระสือเลยอ่ะ
แชงคูดเกือบตายแล้ว
เมื่อกี้กูยิงเตือนมึงเฉยบีม กูไม่อยากให้มึงได้เจอกับ
อ๋อหวังดีเหรอ
อันตราย
เอ้ยเดี๋ยวกูตามไปด้วย
ตามกูมาไม่ได้หรอก ทางนี้
เว้ย
แล้วผมมึงหายไปไหนไอ้บี
มันอันตรายเกินไป
ฮะไม่
ผมมึงหายไปไหนวะ
ไปเดินไฟยุคสมัยใหม่มา
เบสขึ้นด้วย
I wonder if you know
ไอ้บี ไอ้บีเป็กทรยศ
บนเรือศัตรูก็ต้องขู่กันเล็กน้อย
แล้วเดี๋ยวก็จะชนกันอีกรอบหนึ่ง
บนเรือศัตรูต้องขู่กันเล็กน้อย
ไอ้เบสมึงแน่ใจนะให้กูอยู่หลังอ่ะ
อยู่หน้าอยู่หลังก็ไม่ต่างกันนะ Beem
เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> หนีเลย หนีเลย
กำจัดให้ได้แล้วบี
จะเอากูเลยต้อง
รถเป็นเหี้ยอยู่ดีแม่งก็เบรกไป
กำลังไปกำลังไปโอ้โหรถโยกมึงโอ้รถโยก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 
นั่นแหละ นั่นแหละเจเหตุผลที่มึงควรใช้ในเกียว
โอ้
อ๋อ
สวัสดีเบส ไอ้ยิงกูไอ้นี่ ยิงกูแบบพวกมึงอะโอ้ย
เมื่อ ภาพตัด
แม่งก็ปล่อยรถไหล
นั่งรถไฟอยู่ดีๆภาพก็ตัด
เอ้าระเบิดไปดิใส่กูระเบิดเองก็ได้วิธีแมนนวล
กูไม่ไหวแล้วกูเดินก็ได้วะ เดี๋ยวกูเดินไหม
Beem มึงมารอขึ้นรถกับกูก็ได้แต่ไม่รับประกันความปลอดภัย
ได้ ได้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เมื่อกี้กูเพิ่งภาพตัดมา
เมื่อกี้กูเพิ่งเอาแขนไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มา
กู hangover เมื่อกี้
<laughs>
แล้วมึงส่งไปนี่เพื่อนเข้าไหม
เอ๊ะ
ว้า
เอ้า
แข็ง
บะเบนเบน
เอ้ยใครไม่ขับตรงนั้นไอ้เจติดรถได้ปะ
ได้มันจะมาเลยมันขับมาก่อนดิ
โอเค
ก็ออกอย่างนี้เลยเออ
<laughs> เกือบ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 โดนกูแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันระเบิดแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแต่อย่าขยับเยอะนะ Beem รถมันค่อนข้างจะบอมบอมนิดนึง
บอมบอมยังไงวะรถค่อนข้างจะบอม
เดี๋ยวมึงจะเห็นข้างในนั่นแหละ
เอ้ยด้านในมีอะไรวะสแกรี่
ในนรก
11ทางเข้าอุโมงค์
นรก Beem
มันน่ากลัวมากเลยเหรอ
นรกชัดๆสุดๆเลย Beem
เอ้
แบบ
แล้วไฟรถก็
ยประตูไม่ปิดจ้ะ
นั่งอยู่ดีนั่งแบบนั่งอยู่ดีๆภาพก็ตัดไปเลย
เอ้ยอะไรคือบัมวะบัมเขียวๆอะ
โดนผีหลอก กูโดนผีหลอกไอ้เหี้ย
จริงเหรอก็ต้องเปิดเป็น first person view วะถึงจะน่ากลัวสมจริงอะ
ใช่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 ไม่มึงจะปรับเป็น first person view เพื่อจะมองเห็น Beem
กูเปิดกูปรับอยู่กูปรับอยู่
ของ
เฮ้ย
มึงเจ็บ
จับสแกร์เหรอ
เย
เบส้ มึงดูจุดที่กูอยู่ดิ
เฮ้ยรถแม่งโคตรแรงเลยเสียงอะ
โอ้ย
โอ้ยประตูประตูประตู เอ้ยมึงบ้านมีสิงวะเนี่ย
ฉันรถเป็นนิ่งๆไม่ได้วะ
อันนี้คือ Among Us Imposter Simulator How to จำลอง Wedding ไปห้อง Oxygen Room
เพียงโกงไม่พอ
เออ
เอ้ยรถบัสมึงเอียงแล้วอ่ะเจ
ไม่เอียงมึงคิดไปเองละ
ไม่ได้คิดเองมึงดูเดี๋ยวมึงย้อนดูคลิปกูได้เลย
กูเห็นละ กูเห็นละไม่กูเห็นละกูเห็นละ
<laughs> รถแม่งเอียง
กูสาปล่อยรถไหลแบบไม่คิดอะไร
<laughs> ชิบหาย ชิบหายแล้วรถแม่งเอียง
กูโดดอยู่
ไหนว่าเบส
เจ
ไหนวะ
เจ
ไหว
ไหวปะ
อะไร
ไหวไหม
ไหวเนี่ยมึงกลับเข้ารางปกติได้อยู่นะ
จริงเหรอ
เนี่ยโอเคถือว่ารางปกติละมั้งไอ้เนี่ยใช่
นี่นับแล้วเหรอเนี่ย <laughs> รางกูแม่งตะแคง45องศาเนี่ย
ได้เมื่อกี้ กูภาพตัดตรงเนี้ย Beem
ดิฟดิฟดิฟเขาเรียกว่าดิฟ
ฮะ
เมื่อกี้กูภาพ
ตรงนี้เหรอ
ภาพตัด
ตัดตรงเนี้ย
ภาพตัดเออภาพตัดตรงเนี้ย
ภาพตัด <laughs> ภาพตัดหายไปเหรอ
แบบอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็ได้ไปต่างโลก
เบสทำเหี้ยอะไรแต่เบส
ไม่จริงอะที่ภาพตัดอะคือกูยิงระเบิดอะใส่รถตัว
อยู่ๆภาพก็ตัด
มันเอา checkpoint ไม่ได้ไม่ฟุกมึงต้องไปเอารถมามันเอา
เองที่มันอยู่
checkpoint ไม่ได้
ในตาที่แล้ว
แล้วก็ใช้รถไอเจดิ
ประตู อะไรคือประตูประตูวะเนี่ย ประตูเขียวๆอะ
อ๋
โอ้ย
เอาเอา
อ
Beem
เราก็ให้เจ spawn เบสเราก็ให้เจ spawn รถไง
Beem นั่งดีๆ
กูนั่งปกติเลยกูไม่ได้ขยับเลย
ให้เจ spawn รถแล้วก็ให้ เจถอยหลังไปแล้วเราก็ขึ้น
Beem นั่งดีๆ
กู <laughs> กูไม่ได้ยุกยิกเลย
อะไรนะ
ชิบหายแล้วประตูมันหนีบอะ
ให้เจ ให้เจ
มันน่า
ให้เจ spawn
Beem
กลัวจังวะ
รถให้พวกเราขับมาได้เหรอ
นั่งดีๆ
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ด้านหน้าให้เอาไหมเนี่ย
เป็นลางหรือเปล่า
เอาว่ะเออเอาว่ะพี่เจกูแบก11 Scary อุโมงค์ เป็นยังไงวะเนี่ย
ยังไม่จบหรอกไอ้เหี้ย Beem part ที่น่ากลัวคือ part ต่อไปจากนี้แหละ
จริงเหรอ มีผีหลอกเหรอ
เออ
มีแบบตุ๊กตาเฟรดดี้แบบมาไล่ไล่หลังเราใช่ปะ
ใช่ใช่
กูยังมาไม่ถึงเลย
พ
Beem มึงกูโม้ไปเรื่อย
อเราไกด์เดินหน้ามาหามันแล้วก็บอกร้องแห่อะไรเงี้ย
ไม่เอา
เฮ้ย
อันนั้นประตูใช่ไหมกูมองไม่เห็น
ไม่
แบบมีชิก้าต้องคอยจ้องมองจ้องหน้าไว้
ใช่ มั้ง ใช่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 แหละเพราะว่ากูอยู่ด้านหลังกูบอกเอ้ยใช่ประตูทางออกในที่สุด
อู้แสงสว่าง
Scary 11ประตูในที่สุดกูก็ออกมาได้
กลับเข้ารางมาดิ
เย่กลับยังไงอะ เจ
ไม่ต้องก็ได้
กลับยังไงอะ
ช่างมันเถอะ เหี้ยอะไรวะน่ะ
ระเบิดตูม
บ้าเลยกูมาตั้งไกลกูมา
เปิดปุ๊บไป
เจ
ถึงตรงนี้นะ
กูต้องกระโดดไหม
เดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนมึงรออยู่ตรงนี้ก็ได้
แล้วมันจะซ่อมได้เหรอ
เดี๋ยวกู ไม่เดี๋ยวกูไปเอารถมาใหม่มึงรออยู่ตรงนี้นะ
เอา <laughs>
รถแตก
แล้วมันผลักกลับเข้ารางไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้มึงลองดูก่อนก็ได้แต่ระวังตกนะ
ได้ได้
ไม่ถ้ามึงระเบิดแต่ก็เรียบร้อยเลย
อ๋อระวังมันมีระเบิดด้วยเหรอ
เออบี ถอยออกไปไกลๆอ่ะ กูว่ากูขับปกติ
แล้วมันดับรถก่อนนะวะดับรถก่อนก่อนผลักอะ
ดับได้ดับได้
แล้วมันจะระเบิดปะวะถ้าดับอะ
ระเบิด
วิจารณญาณในการรับชม
เชี่ยแล้วกูทำไงดีอะ
ไม่ว่ามึงจะสตาร์ทหรือไม่สตาร์ทมันก็ระเบิดหมด
Beem มึงไม่มึงจอดอยู่เฉยๆไม่มึงออกมาจากตรงนั้นเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวกูกลับเข้าขับกลับเข้าไปใหม่
แล้ว
เบสรีบไปเลยเบส
ระหว่างนี้กูก็ดูไลฟ์คนรอแล้วกันเพราะกูไม่มีอะไรทำ
ดูไลฟ์กูก็ได้ ดูไลฟ์กูมัน scary เฉยๆแต่ถ้าเกิดดูไลฟ์พวกนั้นจะสนุกอยู่
ไอ้กู มันสนุกแล้วเนี่ยกูเห็นมันนั่งทรมานตั้งแต่จุดเริ่มต้นมันยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
อ้าไอ้เบส
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอ้า
suffer
โอ้ยโอ้ย
อืม
<coughs> ทำไมมันดูสนุกจังวะเหมือนเล่น Final Fantasy เลย
ใครเล่น
<laughs> ต้องดูกล้อง cam 4 cam 3
ใครเล่นกับแมวไอ้เหี้ย
ไม่ Beem ต้องไอ้นี่ต้องเจอชิก้า แบบไม่เหงาอ่ะ
เจอแล้ว
ชิก้าแบบเดินมาหา
เจอแล้ว
ไปเล่นกันมาแล้วไปเล่นกันมาแล้ว
ตลอด
ไปเบสไปด้วยเบสไปด้วยเบสไปด้วย
20 6คูณ 20
เออเจกูน่าจะอัดนะ
นั่นดิกูบอกแล้วให้มึงอ่าน
อืดเอื้อเพื่อเชื่ออะเพื่อเชื่อเพื่อ
เป็นไรวะ
อ่านไง
เอ้ย
เดี๋ยวมึงได้โดนอัดแน่
เดี๋ยวมึงโดนเลยรอเปิดเนี่ยเปิดปุ๊บกูก่อนเลย
ครับเบส
รถติด รถติด
เบสเบส
รถติดอีกแล้ว
เบสเบส
เดี๋ยวมึงรอกลับไปพ่อกับไอเจก็ได้ กูเห็นเริ่มใหม่แล้วทรมานเปลี่ยน cam ดูก็ได้ปะไปดู cam 4แล้ว เอ้ยนั่นมานั่นน่ะ
โอ้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เย
กูจะทำงานยิงใส่รถตัวเองมึงต้องถอยไปไกลๆแบบไกลสุด
้
โอ้กลายเป็นคนอย่างนี้วะ
กูช่วยไง
ๆไกลไกลสุดๆเลยนะ Beem
กูชี้ประตูแล้วอ่ะเจ
กูช่วยกูช่วยไงเบส
ไม่ไม่ เออช่างมันแล้วกันน่าจะได้อยู่ ถอยหลัง
ไม่ตายอ่ะไม่ตายเจมันไม่ตายอ่ะ
ทำไม
มันยังไม่ตายสักทีอ่ะ โอเคตายแล้วตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
จัด ว้า
ไม่นะเจ ไอเจ เอ้าเจ <laughs> เอ้าอะไรวะ
อะไรมึงตายเลยเหรอ
เอ้าแล้ว กูเข้าไปใกล้รถมึงแล้วจะอยู่รถมึงก็ดูดตัวกูให้ไปนั่งแล้วกูก็ตกมาเพราะมึง
อ้าวไม่เป็นไร Beem มึงมารอที่เดิมมารอที่เดิม
ได้ <laughs> สูตรแท็กเอ้า
ไอ้เบส
<laughs> ใครไม่ระเบิดต่อหน้ากูเนี่ยระเบิดเนี่ย
แต่รถโง่
ทำไมเกมนี้มีแต่ความทรมาน
ไม่ทันแล้ว
ไปจบกัน
เอ้ยหรือว่าได้วะ
ออกจบมาสักที
ในที่สุด
ถ้ามึงคิดว่ามึงเร็วพออ่ะ
ลองไหม
<laughs>
<laughs> แล้วแต่ถ้าคิดว่าเร็วพอ
เฮ้ยทุกคนดูจอกูเดี๋ยวตามกูละ
ทำไมวะ จอมึงมีอะไรวะฟุกกูดูอยู่กูดูอยู่
ระวัง การ
เหมือนทางด้านหน้า
ทดลองเฮ้ยกูว่ารถมึงเร็วพอเชื่อกูดิ
เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
คิดว่ารถถ้ามึงเร็วพออ่ะมึงคิดว่ามันไปได้
ลองดูดิลองดูดิ
3 3 2 1
one go ไปเลยไปเลย
go
ถ้าใจมึงถึงไปได้ทุกอย่างอ่ะ <laughs> รถมึงคึกคักก็ดี รถมึงดูคึกคักเลยนะ ปุ้ม
เออ
<laughs> แตก
ไม่รอดว่ะ
โอ้โห
โอ้แม่งเป็นซากเลยโอ้รถมึง
โอ้โห
สมมันรัวเลย
โอ้ยเหี้ย
<laughs> โอ้โห
กูว่าก่อนที่มึงจะขึ้นรางกูว่ามันต้องชะลอนิดนึงแล้วค่อยเร่งเว้ย
เอาลง
ไอ้เหี้ย
ให้กูเปิดเพลงก่อนก็ได้สงสัยมันไม่อยากให้กูเปิดเพลงอะ
ไอเจแม่งเพียนละ ไอเจแม่ง suffer ละ
เปิด บีฟอร์ให้หน่อย
อยู่ๆรถแม่งก็ร่วง
เอ้ยกูอยากนั่งด้วยว่ะสองคนเนี้ย
ขอ
มันดูเท่ดีอะรถอะ
ขอฟัง Dual Ego อีกสักรอบ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ให้ตกไวขึ้นนะดิ
รู้สึกถึงความทรมานของตัวเองว่ะ
กูไม่ทันรับอ้าว
อะไรวะไอ้บีมรู้อะ
เริ่ มมาใช้บ่อยลูกบูนี่เหี้ย
มึงทำอะไรกันอ่ะอ้อย อย่ายิงมั่ว เอ้ยกระสุนมึงสามารถแบบเล็งมาหาใครแล้วก็ยิงได้เลยใช่ไหม
บีมเนี่ยมาแล้วบีมมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ด้านหน้าอย่างเดียว อย่านะพวกมึงอะแม่งผู้หญิงจริงนะ เออ
เออไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง จะทันไหมเนี่ย
ขึ้นมาเร็ว Beem
โอเคได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เย้ได้นั่งสักที เย้ Scary 11ทางเข้าอุโมงค์กูจะได้เข้าแล้ว
ได้ทำตัวอ้วนแล้วนะ Beem นะ
<laughs> ทำไมอ้วน ทำไมน้องบ่าวกินเยอะเหรอ
ยังไงยังไงรหัสมันก็คือ
น้องบ่าว
รหัสมึงก็คือรหัสกูรหัสกูก็คือรหัสมึง <laughs> จะบอกเงี้ย
ไม่ใช่รหัสมันก็คือรหัสที่ทำมาเพื่อเป็นน้อง
เออว่ะจริงด้วย หน่องบ่าว มึงไว้สำหรับน้องใช่ไหมเนี่ยหน่อง
เปล่าก็ทำไว้งั้นแหละบางทีมันก็ว่าง
ว่างก็เลยทำมันเล่นๆนะ
ทำ
เหมือนไอ้
ว่างหรือคิดชื่อไม่ออกไอ้เหี้ย
นักบินอวกาศเมโลดัสเลยนะ
เหมือนโรไม่มันก็ทำโรไปเรื่อยๆ
เจมึงว่างหรือคิดชื่อไม่ออก
เฮ้ยว่างชื่อนี้เฟี้ยวสุดละ Beem รถมันหลุดรางปะเนี่ย ถ้าหลุดรางกูจะไปเริ่มใหม่
มองไม่เห็นอ่ะ ไม่เกิน ไม่กูเปิดไฟแช็กไม่ได้โอเค
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
กูคิดว่ามันคงดีอยู่ ถ้ามันไม่เจอทางลูกรางเรื่อยๆมันก็อาจจะพอได้ ไม่ตกมันก็ไม่มีอะไรกูดูเบสดีกว่ากำลังแข่งกับรถอยู่ <laughs> กูเปิดไปดูปุ๊บไปโดนชนเลย <laughs> จังหวะโคตรโกมเลยกูเปิดไปดูปุ๊บมันโดนชนเลย
ตอนนู้นดูสนุกชิบหาย
กู มึงผ่านไปแล้วเจมมึงอย่าไปพูดถึงมันเลยมันคืออดีตมึง
กูทรมานในตอนนี้
<laughs> ตรงนี้โคตรสว่างเลย
มาเบน เบน
ตอนนั้นมันประตูป่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ประตูสามประตูป่ะบูมใช่
ใช่
กูเปิด
ใช่
เปิดประตู
สงสัยเกิดอะไร
บูมเปิด B4 ให้ฟังหน่อย
เมื่อกี้กูโดนดีดอ่ะเมื่อกี้กูโดนดีดเข้าไปในห้อง
พอ
B4 ของ God Kiana
เดี๋ยวนะโอแป๊บนึง
อืมเอ้ารถติดอีกแล้วเอ้าทำไมกูเปิดมาหามึงตลอดรถมึงระเบิดตลอดเลยวะ
มึงก็ต้องทำโชคร้าย
<laughs> กูเปิดมาหามึงนี่มึงจะรถระเบิดตลอดไม่ได้นะ
แล้วกู
เอามาให้หมดให้ครบเลย เอา True ด้วยเอา True ด้วย
เนี่ยกูหาช็อตหนึ่งอ่ะเอ้ยกูไปดูไอ้เบสดีกว่าว่าก่อนมาดูตุ้ม
<laughs> กูไปดูเบสดีกว่า <laughs> มันระเบิดเลย
อย่าพูดว่ามาดูกูดีกว่านะ Beem ขอร้องกูพยายามมากนะกว่าจะมาจุดนี้
โอ้ ทาง
<laughs> โอเคโอเค กูสับหน้าจอเฉย
ไอ้เหี้ยมึงสับทีกูระเบิดเลย
เอา เอาแสงสว่าง Beem
เย
กูจะเบรกไงแต่ว่าแบบมันเบรกไม่อยู่แล้วอะ
้ ถึงสักทีในที่สุด <laughs>
กูผ่านตัวนี้ยังไงอะ
ก็ขับไปเรื่อยแหละ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะซะด้วย
ทำไมรถมันดูกระตุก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 จังวะ
นะ
มันเป็นเงี้ยแหละ Beem ไอ้ผสมเลย
อืม ถ้ามึงเล่นผ่านเดี๋ยวมิสเตอร์บีให้ล้านหนึ่ง
เฮ้ยจริงป่ะ $1 ล้าน
<laughs> ร้านหนึ่งร้านเลยนะ
ลันดอง
กูไม่ได้ทิ้งเว้ยกูเหลือเหลืออันทรงเกียรติให้มึงจัดการ
เบส ไอเบสไอที่ไอเพื่อนเหี้ย
ทำไมเพลงมันแบบดูแบบเหมือนกำลังพาไปสู่ความชัยชนะเลยวะ
เฮ้ย
เออไม่เลย
เนี่ยก็ดูน่าจะ
กูอะกู
สิ้นหวัง
คือกูกำลังแบบ <laughs> กูจะถอยหอกไปแทงว่ามึง
เจแค่ตามึงโคตรอันตรายกูบอก
ทำไมวะ กูเห็นมึงแบบค้างตรงนั้นแบบนานเป็นชั่วนานแบบหลายหลายชั่วโมงแล้ว
หลายช่วงอายุคน
ช่วง
มึงก็ไม่ตายจากกูอะบี
รีฟอร์แล้วกูจะ
กูเห็นรถมันกระตุกด้วย <laughs> รถพวกเนี้ย
เออ
เฮ้ยตัวอะไรระเบิดเมื่อกี้
เออระเบิดวะ
แล้วรถใครแม่งติดตรงนั้นอ่ะ
แต่เมื่อกี้
<laughs> เห็นไหม
เฮ้ย
เอาเจโอ้โหไป
อ้าว วาง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นะ
อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ Beem
สิ้นหวัง
ใครอ่ะ
ไปเดินไปรอตรงนู้นเดินไปรอตรงไฟแดงเร็ว
ไฟแดงเนี่ยนะ
เดินไป
โคตรไกลเลย
ไปสิ
เออ
เวลาของกูกำลังจะมาถึงแล้ว Beem
ลาก่อนแล้วไอเจ
ไว้เจอกันใหม่นะ Beem
ทับ e dance
ไอ้ขานสิ้นหวัง
เป็นการเต้นไว้อะไรไป
10การจากลา
ในเมสุดแสนเจ็บปวด สุดแสน suffer
จะต้องโบกมือ
เพลงสิ้นหวัง
bye bye Beem จะต้องโบกมือ bye bye Beem
เพลง เพลงสิ้นหวังของจริงเลย
นี่โบกมือกูโบกมือกลับ
ลาก่อนนะ Beem
ลาก่อน ไอ้เบ้ โชคดี
ถ้ารถแม่งไม่ระเบิดกูโกรธมากด้วยนะ
เบื่อ
ระเบิด